สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ หรือแนะนำวิธีการลงคะแนนนะครับ โดยใช้ไฟล์ Excel นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์นะครับ ที่กำลังลงคะแนนอยู่นะครับ โดยทางระบบ RMS นะครับ ได้มีฟังก์ชันนะครับ การนำเข้าข้อมูลคะแนนเก็บนะครับ จากตาราง Excel นะครับได้แล้วนะครับผม อันนี้จะมีประโยชน์สำหรับอาจารย์ที่เก็บข้อมูลในเก็บคะแนนไว้ใน Excel ก่อนนะครับแล้วค่อยมาลงคะแนนใน RMS ทีหลังนะครับ หรือในรายวิชาบูรณาการนะครับ ที่ต้องลงคะแนน 2 วิชานะครับ เหมือนกันนะครับ อาจารย์ก็สามารถ Export คะแนนนะครับ ที่ลงไว้ในวิชาที่1นะครับ มาใส่คะแนนในวิชาที่ 2 ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะทำให้การลงคะแนนรวดเร็วขึ้นนะครับ สะดวกสบายขึ้นนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็จะมีไฟล์ Excel นะครับ ที่ลงคะแนนไว้แล้วนะครับ ที่ไว้เก็บคะแนนตัวอย่างนะครับ ของผมก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับผม อันนี้ซึ่งผมเก็บคะแนนใน Excel ก่อนนะครับแล้วค่อยไปลงใน RMS ในภายหลังนะครับผม วิธีการนะครับก็ให้มาที่ระบบวัดผลนะครับ และงานหลักสูตรนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูนะครับ บันทึกข้อมูลคะแนนเก็บนะครับ จากนั้นให้อาจารย์เลือกนะครับ วิชาที่อาจารย์ต้องการนะครับ ที่จะลงคะแนนนะครับผมจะเลือกวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพนะครับ คลิกเลือกเพื่อลงคะแนนนะครับครับ สังเกตดูงานนะครับ ในงานที่ 1 ของผมจะยังไม่ได้ลงคะแนนเลยนะครับ งาน 1 งาน 2 นะครับ งาน 3 ของผมจะยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ วิธีการนะครับ ให้อาจารย์นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ จะเห็นนะครับ เมนูเครื่องมือนำเข้าส่งออกแบบฟอร์มสำหรับการคีย์คะแนนแบบออฟไลน์นะครับผมนะครับ ก็จะมีนำเข้าไฟล์ออฟไลน์นะครับ อันดับแรกให้อาจารย์คลิกเลือกที่ส่งออกนะครับ ไฟล์แบบฟอร์มนะครับสำหรับการคีย์คะแนนนะครับ ให้อาจารย์เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ระบบจะทำการดาวน์โหลดนะครับไฟล์ Excel ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ ให้อาจารย์เปิดไฟล์ Excel นี้ขึ้นมานะครับผม สังเกตดูนะครับเบื้องต้นผมได้กรอกคะแนนไว้แล้วนะครับ ซึ่งแต่คะแนนงาน 1 งาน 2 งาน 3 งาน 4 นะครับ ผมจะยังไม่มีคะแนนนะครับ อาจารย์ท่านใดที่ยังไม่ได้กรอกคะแนนก็จะไม่มีคะแนนนะครับ แต่อาจารย์ท่านใดที่กรอกคะแนนไว้แล้วนะครับ คะแนนที่อาจารย์เคยกรอกไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับในไฟล์ Excel นี้นะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขคะแนนในไฟล์ Excel ได้ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่างาน 5 นะครับ นักศึกษา มีการปรับตัวหรืออาจารย์ต้องการที่จะบวกเพิ่มคะแนนให้นะครับ จาก 4 นะครับ ก็สามารถเพิ่มเป็น 5 ได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการลบคะแนนนะครับ อาจารย์ก็สามารถลบได้เลย ตัวอย่างเช่นผมจะลบคะแนนนะครับ จาก 4 ตรงนี้ให้เหลือ 1 นะครับ ทุกคน นะครับ ในงานที่ 5 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในงานอื่นๆที่อาจารย์ยังไม่ลงคะแนนนะครับ หรือว่าช่องที่ว่างอยู่อาจารย์สามารถนะครับ ใส่คะแนนลงไปได้เลยนะครับ ในไฟล์ตัวนี้นะครับ หรือว่าอาจารย์จะก๊อปคะแนนจากที่อาจารย์ เลือกไว้ในไฟล์ Excel ที่อาจารย์ทำไว้เบื้องต้นก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นเนี่ยครับ งานคะแนนที่ผมต้องการนะครับ ผมก็ Copy เข้ามานะครับ แล้วก็มาวางในไฟล์ Excel นะครับ ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ก็วางลงไปนะครับ แค่นี้ก็ เสร็จไปหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับ แล้วก็ให้ อาจารย์ทำการนะครับเซฟไฟล์นะครับ อันนี้จะสามารถทำได้ทั้งคะแนนงานนะครับ คะแนนแบบฝึกหัดหลังเรียนนะครับ คะแนนกลางภาคนะครับ จิตพิสัยนะครับ จิตพิสัยก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ปลายภาคนะครับ อาจารย์สามารถอัปเดตได้ตลอดเวลานะครับ ในส่วนของช่องที่ระบบกรอกไว้ว่าไม่ต้องกรอกนะครับ อาจารย์ไม่ต้องไปปรับปรุง หรือว่าไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ ให้อาจารย์ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่องที่ใช้ในการคำนวณคะแนนนะครับผม ระบบจะทำการคำนวณคะแนนในช่องนี้นะครับผม อาจารย์ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร อะไรเลยนะครับผม ก็ใส่คะแนนที่อาจารย์ต้องการนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็เซฟไฟล์นี้ซะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อาจารย์กลับมาที่นะครับ หน้า RMS นะครับ ให้อาจารย์คลิกเลือก นะครับ คลิก ค้นหาไฟล์นะครับ ที่อาจารย์ต้องการนะครับ ที่อาจารย์เซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นของผมก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ ที่อาจารย์กรอกคะแนนไว้เรียบร้อยนะครับ คลิกเลือกไฟล์ browse ไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิก Open นะครับ ไฟล์ที่อาจารย์แก้ไขข้อมูลเมื่อกี้ก็จะมาในระบบแล้วนะครับ แล้วก็ให้อาจารย์คลิก นำเข้าไฟล์นะครับ เมื่อคลิกนำเข้าไฟล์เสร็จนะครับ ระบบจะรีเซ็ตอยู่ประมาณ 2-3 รอบนะครับ ให้อาจารย์รอสักครู่นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้อาจารย์เข้าไปเช็คดูนะครับ เข้าไปเช็คคะแนนนะครับ อย่างของผมนะครับเนี่ยคะแนนงาน1นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ5คะแนนงาน2นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับผม ทีนี้ไปดูงานที่ผมแก้ไขคะแนนนะครับ งาน4นะครับที่ผมแก้ไขคะแนนเมื่อกี้ ไม่ใช่งาน4งาน5นะครับ ที่ผมอัปเดตคะแนนเด็กใหม่นะครับ จากที่ได้4นะครับ ให้กลายเป็น1ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ต้องการนะครับ ให้คะแนนของรายวิชานี้นะครับ อย่างเช่นของผมบูรณาการนะครับ ของผมจะเป็นบูรณาการ นะครับ2วิชา สมมติว่านะครับ คอมพิวเตอร์ธุรกิจของผม2วิชานี้จะเป็นวิชาบูรณาการนะครับ ซึ่งวิชาบูรณาการนะครับ ต้องใส่คะแนนเหมือนกันนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ให้อาจารย์เข้าไปที่วิชาที่อาจารย์ลงคะแนนเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ วิชาแรกนะครับ เปิดมานะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ส่งออกนะครับ ไฟล์ นะครับ แบบฟอร์มนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็กลับไปวิชาอีกวิชาหนึ่งนะครับ ของหมู่เรียนนี้นะครับ การตลาดของผมก็จะเป็นวิชา พิมพ์ไทยนะครับ ก็ไปเลือกเพื่อลงคะแนนนะครับ สังเกตจิตพิสัยของผมจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงในรายวิชานี้นะครับ ให้อาจารย์ไปนำเข้านะครับ เบลไฟล์ที่ Export ออกมาเมื่อกี้คือไฟล์ตัวนี้นะครับ กับไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ตัวเดียวกันนะครับ ให้คลิกเลือกไฟล์นะครับ Open นะครับ แล้วก็คลิกนำเข้านะครับนำเข้าไฟล์นะครับ แล้วก็รอระบบรีเซ็ตประมาณ 3 รอบนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ สังเกตดูคะแนนจิตพิสัยของผมก็จะมาแล้วนะครับ คะแนนงานนะครับ ดูคะแนนงานที่ 5 แล้วกันนะครับ คือคะแนนงานที่ผมอัปเดตไว้ให้นักศึกษาได้ 1 ทั้งหมดนะครับ ก็จะ 1 มาเหมือนกันแล้ว ดังนั้นคะแนน 2 วิชานี้ก็จะเหมือนกันแล้วนะครับ จากเดิมที่อาจารย์ต้องคีย์ใหม่ นะครับ ทั้ง 2 รายวิชานะครับ ทีนี้อาจารย์ก็สามารถนำเข้าในตาราง ในโปรแกรม Excel ได้แล้วนะครับผมอันนี้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการลงคะแนนของอาจารย์นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ แก่อาจารย์ นะครับ ในการลงคะแนนไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับ